แม่หาหน่อย
ค่ะอ่าได้ได้ไปนู่นของยายจิ๋วด้วย
อายุอายุ
วางข้างบนลูก
เอาให้อิ๋วด้วย เอาเกาะไว้เหมือนลิงก็ถูกแล้วนี่ มันมีที่เขาเขาทำที่ห้อยพวงมาลัยไว้อยู่
อ๋อมีที่เกาะเหรอพ่อไม่เห็นขอโทษค่ะเอาใหม่เอาใหม่เกาะไว้ลูก
อ่า ปีด
ที่ใครเอาให้ใคร ใครอ่ะ อินโอ เจ็บ
เอาใส่พ่อยายจิ๋วนี่มาให้ยายจิ๋วนี่
นี่ลูกวางให้ให้ให้ยายจิ๋วเย็นเย็น
ให้ยายจิ๋วเย็นๆนะ
ห้อยไว้นี่ แขวนไม่ได้
โอ้โห
ยกมือไหว้ด้วย
เออ ได้จ้า
แขวนไว้ด้วย
แล้วลูกไปเมื่อกี้เอ็มให้ใครไม่รู้ อืม ใครก็ไม่เป็นไรลูก
ใครอะแม่
ไปให้อิ๋วด้วยหน่อยเอม
ตรงไหนอิ๋วตรงไหน
อิ๋วอยู่ตรงนู้น
นี่
นี่
นี่อยู่ตรงไหนอิวอยู่ตรงไหน อิวอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่
อิวอยู่ไหน
ไหน อ๋อใช่ใช่สรัญญาสารบัญนี่ใช่ใช่
ไม่
อ่ะเอาน้ำให้
เอาเอ็มรถเอ็มรถ
น้ำให้นายอิ๋วด้วย
แล้ว
ให้นายอิ๋วเย็นๆนะ
ตรงนี้ รถรถรถ
ให้อยู่เย็นๆนะสงกรานต์นะ
เร็วๆสิจะได้รถเร็ว
อ๋อ รถให้น้องให้น้องรถใจเย็นๆลูก อ๋อ
ไปไปข้างบนทีนี้
อ่า
สาธิต
ชุ่มจริง
ให้อยู่เย็นๆ
วัดครับวัดเลยเข้าทางไหนอะ ทางนี้เหรอ ดูมือหนูก่อน
ๆเพราะว่าทำไมต้นทานตะวัน
โอเค
แม่ พ่อขา
ค่ะ
แต่ พาเดียวห้องป้าแต่พามีบ้านไหม
มีค่ะ
มันห้อนมันห้อนมันห้อน
ขอผ่านหน่อยเด้อใครก็ช่างเด้อ
ไปหน่อย
ไม่ได้ตั้งใจเด้อ
อ๋อ
ไว้ ตาติดก่อน
อาตาจีดรถนาตาจีดนะ
อืม
ไกลจิ๋วมีจิ๋วมันไกลจัง
อืม
หนูเดินไปใกล้ๆสิลูก
ว่าหนามพี่
อืม
แต่พัด
ให้จิ๋วเย็นๆนะขอพรให้หลานนะ
เกินเกิน
อันนี้ใครอ่ะ
เอารถให้ตาด้วยหน่อย
ฮะ
อ่ะใครอ่ะ
นะเนี่ยไม่ถึง
เอ็มเสร็จยัง
รถต้นไม้
มาพี่แคร์มา
รถต้นหนูรถแล้ว
ไป ฮะ พอแล้วนู่นจะไปจะไปท่ายายทีนี้ไป
ตรงไหน
อยู่วัดอยู่วัดหนึ่ง
เรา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 ขึ้นตรงนี้ไหม
เราไปกัน
ไม่ก็ไปเนี่ยไปรถเราไป
เราไปกันพ่อ
อีกวัดหนึ่ง แต่จริงๆว่านัดที่นัดลุงรอว่าจะไปพรุ่งนี้
ให้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ ขอผ่านหน่อยนะ
เอ๊ะ
ไง ก็ถือให้
ขอถือ
ไม่ถือ
ไม่
มา
เอาไป
จ้ะ ไม่ได้ลูก โอ้ถือไปก็ไม่ได้อะไรหรอก
ยังไงหลานยังไง
ครับย่าหรือยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หนูสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับปู่กับย่าก่อนสวัสดีครับ
โอ้ยเป็นสาวกันหมดแล้ว
สวัสดีค่ะยังหนู
โอ้ย นั่นก็สาว
สวัสดีค่ะ
เอาย่ายไม่ใช่หรอบ้านี่
ยายดูนะ
เต้สวัสดีครับ
ยายยันแม่ยังไม่มา เอาแล้วยางออกไปหมดเลย
โอ้ยเจ้าไปทางไหน
เขายางไปข้างหลังเลยบางหัน
ไปเปลี่ยนเสื้อใหม่
เต้มาไหม
บอกคนหูหนวกเลย
เมืองเนี่ยคือลบไปอีก
โอ๊ย
รอบที่แต่งแล้วมูแล้ว
สติปัญญา
แน่ ไม่น่าเราอยู่นี่เจ้าเศร้านี่ตะวันบ่เก่งดอก อ้าวดีแห้งลงเด้อสุขภาพแข็งแรงครับผม
มาไป ถือไปคนละขันไปตักไปคนละขันลูกขันน้อยๆไป
ร่างกายแข็งแรง อย่าลืมเปิดผักเก่งๆลูกหลานโดยเร็วๆไป
คุณแม่เสร็จหรือยังคะคุณเอมเนี่ย
ขึ้นสุปีสุปีสุปีแล้วนะ
ว้าวว่ะ
แข็งแรงนะครับลุง
คนสวย
ได้หลายเป้จุงจุงเลยอีหลาเอ้ยเงี้ยเต็มสูงเต็มขา
ไปเด็กๆค่ะไปรถย่าไปลูกไป
มาเด้อมาเด้อ
อ้าวเด็กๆมา
เด็กๆมา
มาลูกมารถย่ากับปูนี่เร็ว
มามา
ต้องก่อน
วันนี้วันสีวันดีตัว
ครับเลย
อ่ะพี่เตยลงไปลูกเอาไปอีกไป อยากมัดมือได้ก่อนช่วงนี้เขาก็ออกจากน้ำ
ขอหนาไปไหนบ้านเปียก
ก็ตันล่ะ
อีแม่ป้าพี่เลยแอบตกน้ำให้พี่ด้วย
ๆได้ไหม
ไม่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 จะไม่ใช่
เอารถกลับไป อันนี้คนรูปหล่อได้เนี่ยรับปริญญา
ครับสาธุครับ
เนี่ยเต็มต้นเลยกินได้นะ
ก็บอกแล้วไงว่าย่ายังไม่มา
ขอพรเสร็จเรียบร้อย
บอสออกมา บอสออกมา
แม่จ๋าเป็นหัวหอยเด้อ
อะไรนะบอสเขาพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
จ้าเอาคุณลินจะเปิดก้อนเปล่า
ย่าจ๋าใส่ตัวหอยเด้อย่าจ๋าใส่ตัวหอยเด้อหอยเลี้ยงตา พ่อนาไป กุหลาบจากบ้านฉัน
ให้ผู้ใหญ่ซื้อลูกพวงมาลัย
เอาไปยัง
กุหลาบดอกมะลิจากบ้านฉัน
อ่าไอรีนนะไปหายา
ดอกมะลิจากบ้านฉัน
ลินก็หมากับมือวะ
ป้า
บอสได้แล้วบอสเคยได้แล้ว
ป้าเงินคือเยอะแท้
บอสเคยได้แล้ว
คงซื้อคงซื้อรถคันใหญ่เป็นบาท
เอาไปเข้าโรงเรียน
จ้าสวยลูกไป
คงซื้อ
เอาโรงเรียน
ไปจ้าสวย
คงคงซื้อ
จ้าสวยจ้าสวยเลยเอาไป
มานี่ มาลูกมา
รู้ว่า
เอาอีเบียก่อนก็ได้เอาอีเบียมา
เป็นโบกินี่แน่นอน
เอาให้ใครใครก่อนใครก่อนใครเอาก่อน
ให้ไอรีนก่อนให้ไอรีน
ไอเบียม
ไอรีน
ว่ารู้ว่าย่าย่าหน่อยจะไปออกเรนโบกินี่นะ
ไอรีนไอรีน รดน้ำย่าก่อน
น้ำใส่ เฮ้ยผมแอรินพังแล้ว ไม่เป็นไรก็ไม่สวย
อวยพรให้ยายให้ยายอะไรอวยพรให้ยายอะไรคะให้ยายอะไรนะ อวยพรยังไงนะ อวยพร
ช่วยหน่อยช่วยป้า
ยายด้วยอวยพรนะคะ ยายนะ ยายอะไร
จ้าก่อนจ้าก่อนสวย
จ้าสวยทำไมจ้าสวย
จ้าสวย
จ้าสวย
จ้าสวย จ้าสวย จ้าสวยดี
จ้างาม หอมชื่นใจ
เอลิทำไมดิ
อ๋อ ไป
ๆเอา
เอาเราไปที่ไหนวะ
ให้ดอกไม้ได้จุ๊บจ้าก่อนจุ๊บจ้าก่อน
อ้าวอ้าวไปไป
ไม่รู้สินะไม่รู้ว่ามันปลอมหรือมันแท้
<laughs>
น่ารักใช่ไหม เอ็มที่หลังเลยเกาะไว้เอ็มเกาะไว้แน่น
ไปไปเด็กๆพี่แคร์ พี่แคร์ลูกนำทีมมาเร็ว
ไม่เงินจริง
แอลินรวยอ่ะวันเนี้ย
แอลิน
เอ็มเกาะไว้แน่นๆ แม่กันซื้อเองไม่ให้หรอกฟ้าลงลง
เก็บไว้ใส่ธนาคารไว้นะ
ไม่
ฝากแม่ไว้
ไม่ไม่อย่า
ฝากแม่ฝากแม่ไว้
มันไม่มีตังค์ไม่มีตอนไหนเลิกเรียนหนูก็จะไป ซื้อข้าวกิน ซื้อข้าวกิน แม่ แม่
อย่าไปแกล้งพี่พี่
ได้นะ โอ้พี่แกว่า
ยายหายปวดขาปวดแขน
ฝากตังค์หน่อย
หลังจากที่ได้ทำหน้าแบบ
ช้อปปิ้ง
ใครนะจะไม่ขึ้นมา
อย่ายิ้มอย่ายิ้มแม่เอาไปซื้อขนมแอลิน เอาไปซื้อขนม
อาเสร็จหรือยังอาจะไปรถ
ขอ
แอลินได้เยอะเฮ้ยแอลินขโมย ไม่ได้ขโมยแอลินขโมยของย่า
ไม่ได้ ถอยถอยมาลูกมาถอยมา
ยาพัก ไปเจ้าอ้วน เจ้าอ้วนเจ้าอ้วนเจ้าขี้โกงเจ้าขี้เล่เจ้าอ้วน
ถอยถอย
ก็ก็
อันนี้ชื่ออะไรนี่ชื่อน้องอะไรน้องอะไรครับ
ขึ้นก่อน
อะไรลูก
วัวหาวัว
เป็นไรเปลี่ยนก็ใช้อะไรลูก
ใส่กระเป๋าให้ดีๆลูก
เราแก่แล้ว
อุ้ยไม่มีกระเป๋า
อะไร
แอลินใส่รองเท้าใหม่ดิ ใส่รองเท้าพี่ออโต้ใหม่ดิโอเค
สิกลับมาหน่วย
ตัว แม่กลับได้แล้ว มันไม่ไง ดูอุ้ยเห็นนะอุ้ยเห็นเนี่ย
แม่ ไม่ปวดขาไม่เจ็บไม่ปวด ครับผม
มากมองเดียวเลยมากปวดขาหนู แม่ไหลเตยเมื่อหรอวะเอ้ยไปหรอวะ
พี่โตกับพี่พอไปทางนี้ส่วนพี่
เป็นยัง อันนี้ยำบุญ
ยำ
โอบไก่
เอ้ยเก่งจังเลย
ถูไปถูไป
นักเรียน
คุณยายได้สิล่ะ น่าจะสื่อดอกไม้
บ้า